ให้ทุกคนอธิษฐานจิตนะคะ แล้วส่งกระแสจิตมาค่ะ ให้เลือกหมายเลขนะคะ มีหมายเลขหนึ่งนะคะ ที่ยังเหลือ แล้วก็หมายเลขสามนะคะ แล้วก็หมายเลขห้า แล้วก็หมายเลขสี่ค่ะ ให้เลือกเลยค่ะว่าจะเลือกไปไหน วันนี้เราจะมาดูเทพเทวดาที่ปกป้องรักษาหมายเลขที่คุณอธิษฐานจิตค่ะ เดี๋ยวเรามาสับไพ่กันเลยนะคะ ขออนุญาตเลือกนะคะ กระดาษที่เราเขียนวางไว้นะคะ อธิษฐานจิตมาเลยค่ะ ขอเลือกหมายเลขหนึ่งค่ะ เกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามค่ะ คนที่ได้ไพ่หมายเลขหนึ่งนี้ ที่มีกระแสจิตตรงกัน คุณอาจจะเป็นผู้หญิงนะคะ ประเภทสองนะคะ หรือเป็นผู้ชายรักชาย อ่า ค่ะ เกี่ยวกับเพศอีกเพศหนึ่งนะคะ ที่เลือกกองนี้นะคะ เดี๋ยวขอเก็บอนุญาต ขออนุญาตเก็บกระดาษนะคะ เดี๋ยวนะ เราจะมาสับไพ่เลยค่ะ ให้อธิษฐานจิตนะคะ ขึ้นกับสาวประเภทสองหรือขึ้นกับเพศชายนะหรือเพศชายรักชายนะคะ ขึ้นมาค่ะ เราขอจับมาสองใบค่ะ เทพเทวดาที่ปกป้องรักษาคนที่เลือกหมายเลขหนึ่งนะคะ โอ้เราจะจับแค่สองแต่ติดมือมาสามค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวขอเปิดเลยค่ะ โอ้โห คุณได้หนุมานนะคะ พระอภัยมณีกับนางผีเสื้อสมุทรค่ะ วันนี้เราจะใช้ไพ่พรหมยานนะคะ คุณนับถือเทพเจ้าอินดูนะคะ เป็นพระศิวะนะคะ แล้วก็คุณไม่กินเนื้อสัตว์ค่ะ หรือสัตว์ใหญ่นั่นเองนะคะ คุณบายบูชาเทพอินดูนะคะ อาจจะเป็นปู่พระพิฆเนศด้วยค่ะ ที่ขึ้นมานะคะ แล้วหนุมานค่ะ คุณอาจจะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นปู่ฤาษีร้อยแปดนะคะ หรือคุณเป็นคนที่เกิดปีวอกหรือปีลิงนั่นเองนะคะ คุณความรักของคุณ คุณค่อนข้างที่จะไขว่คว้าหาความรักนะคะ เป็นความรักที่รักจริงนะคะ แต่มันอาจจะลำบากและยากนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ชอบผู้ชายที่หน้าตาดีบุคลิกดี เป็นคนเจ้าสำอางสะอาดสะอ้านนั่นเองนะคะ เดี๋ยวขอขยายอีกสองใบนะคะ ว่าเทพเทวดาที่คุณไหว้นับถือนะคะ มีมีอะไรอยากจะแนะนำคนที่เลือกหมายเลขหนึ่งนั่นเองนะคะ เดี๋ยวสับไพ่ก่อนค่ะ ขอสองใบนะคะ เปิดเลยค่ะ คุณได้พระแม่นางกวักนะคะ เกี่ยวกับโชคลาภค่ะ และก็มีไก่ทองปราบชาละวันนะคะ อืม ออกมาแล้วค่ะ ติดมือมาเลยนะคะ ออกมาเลยค่ะ คุณ คุณไหว้พระแม่นาง คุณมีพระแม่นางกวักคุณอะถ้าคุณเกี่ยวกับความสวยความงามหรือการค้าขายหรือมีธุรกิจนะคะ คุณไหว้พระแม่นางกวักค่ะ หรือเกี่ยวกับผู้หญิงที่รักสวยรักงามนะคะ รักความสะอาดสะอ้านนะคะ น้ำหอมก็ต้องหอมฟุ้งค่ะ ไก่ทองปราบชลวัน อันนี้เป็นเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ให้ระวังนะคะ นี่คือคำเตือนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณที่อยากจะบอกกล่าวนะคะ พระเกศมงคลเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือหรือกราบไหว้อยู่ในดวงจิตตามคุ้มครองนะคะ คือเทพอินดูนั่นเองค่ะ เกี่ยวกับพระศิวะนะคะ ที่คอยตามคุ้มครองคุณกับพระแม่กับพระแม่ปารตีนะคะ ที่คอยดูแลคุ้มครองคุณนะคะ เจ้ากรรมนายเวรก็จะมาในรูปแบบของความรักนะคะ ให้ระวังนะคะ จะคบใคร หรือให้ใจกับใครไป อย่าให้เต็มร้อยนะคะ คือคำเตือนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากบอกกล่าวคนที่เลือกหมายเลขหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอสรุปนะคะ ออกมาอีกแล้วค่ะ เทพอรุณหรือเทพบุตรนะคะ ได้อีกแล้วค่ะ แล้วขออีกหนึ่งใบขยายนะคะ กับเรื่องของความรักนะคะ อยากจะเตือนว่าให้ระวังนะคะ อย่าใจร้อนนะคะ ค่อยเป็นค่อยไป ให้เริ่มต้นนะคะ ความสัมพันธ์นะคะ คุณอย่าเพิ่งใจร้อนตัดสิน เห็นในแค่ ภายนอกนะคะ ให้คิดให้ตรึกตรองให้ดีนะคะ หรือเกี่ยวกับเรื่องการงานที่คุณจะทำหรือมีโปรเจกต์หรืออะไรใหม่ๆนะคะพอคุณได้ไพ่พระพิฆเนศทรงหนูนะคะ อย่าใจร้อนนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ ให้ศึกษาให้ดีนะคะ แล้วคุณก็ได้ที่คนที่ได้ไพ่ใบนี้น่าจะเกิดปีมะเมียนะคะ กับปีชวดนั่นเองนะคะ หรือคนที่เกิดในวันจันทร์ก็ได้นะคะ ได้ใบนี้ แล้วท้าววิรุณ วิรุณหกนะคะ คุณเป็นคนที่ ค่อนข้างมีความคิดเป็นของตัวเองสูงค่ะ หรือเป็นคนค่อนข้างมีอีโก้พอสมควรนะคะ แต่อีโก้ของคุณ คำเตือนนะคะ อีโก้ของคุณที่คุณเป็นหรือคิดเองเออเองเนี่ย ก็ให้ลดทิฐิลงมานิดนึงนะคะ การที่คุณคิดเองหรือตัดสินใจเอง บางครั้งอาจจะผิดพลาดได้นะคะ จงลดทิฐิและอย่าเป็นคนถือตัวมากจนเกินไปค่ะ แล้วทุกอย่างจะดี หรือแม้กระทั่งเรื่องความรักนะคะ การที่เราจะรักใครสักคน เราไม่สามารถที่จะไปบังไปบังคับจิตใจเขาได้นะคะ จงชอบในแบบ คนรักของคุณปล่อยให้เขาชอบในแบบที่เขาชอบนะคะ คนเราไม่สามารถที่จะไปบังคับจิตใจกันได้ ให้ชอบในสิ่งที่เป็นเหมือนกันนะคะ หมายสำหรับหมายเลขหนึ่งที่เลือกนะคะ เสียงหายค่ะ นี่ค่ะ ขออนุญาตจับอีกสองใบสรุปนะคะ หนุมานกับนางเบญจกายนะคะ กับเทพพระเสาร์ค่ะ ถ้าคุณมีคู่อยู่แล้วหรือมีคนรักนะคะ ก็ ให้ลดทิฐิหรืออีโก้ที่ตัวเองเป็นนะคะ ให้น้อยลงค่ะ คุณไม่สามารถที่จะเลือกคนที่สมบูรณ์แบบได้ทุกอย่างนะคะ เพราะทุกคนเกิดมามันก็ต้องมีข้อบกพร่องด้วยกันทั้งนั้นนะคะ